สวัสดีครับผมช่องเด็กชายนะตาปนเกื้อเม่งนะครับ โอ้วันนี้ ฮะกล่องสามกล่องเฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรอย่าอย่า ปอบมาจากไหนวะเนี่ย นี่ก็ต้นไม้ สวัสดีครับผมช่องเด็กชายนะตาปนเกื้อเม่ง มาอยู่ต้นไม้กับกล่องสามกล่องและกล่องแล้วก็มีต้นไม้ คืออะไร วันนี้ผมจะมารีวิวหมดตือดือ ตือดือ ตือดือนะครับ โอ้ย แล้วก็โอ้โหโอ้โหโอ้โห โทรศัพท์มันไม่รู้อะไรขึ้นมาเต็มนี่นะครับมันก็มีอันนี้ด้วยนะครับมันอยู่ในกลุ่มเสื้อนะครับและเราเอามาใส่ในหัวนะครับมันก็จะได้นะครับ นี่นะครับดูนะครับ นี่มาดู ของมันนะครับมันคืออะไรเอ่ยหมดอะไรเนี่ย วันนี้ผมจะให้ผู้ชมทะให้ผู้ชมแชร์กันเอ้ยทายนะครับว่าเกมอะไร นี่ ตัวแรก นี่ ก็จะเป็นในตัวนี่คือตัวอะไร ให้เด็กๆทายเฮ้ย น่ากลัว ตัวอะไรวะเนี่ยเป็นปอบนี่นะ โอ้โหนี่ก็ตัวอะไรนะ ให้เด็กๆทายผมรู้ทุกตัวแล้วแต่ผมไม่อยากพูดนะ ให้น้องๆทายเฮ้ย ขุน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  ตัวนี้นะครับคือเราต้องตีทีเดียวตายนะครับอืมอันนี้รอบสองนะครับมันก็จะเริ่ม นี้รอบสามเป็นแบบนี้อืมรอบที่สี่เป็นแบบนี้ไปนะครับนี่นะครับ ตัวต่อไปนะครับสีส้มนะครับมันคืออะไรเอ่ย นี่นะครับเคยเห็นไหมครับ อืม เอ้ยโอโออีโออืมโอไอโอโอ นี่นะครับผู้ชมน่าจะเคยเห็น โอ้โหตัวนี้นะครับ แม่นๆเลยนะครับหน้าตาโหดเหี้ยมนะครับอืมตัวหนึ่ง โอ้โห มันก็จะมีอาหารด้วยนะครับน้ำโค้กกับ อาโคล่าอะไรแล้วก็เนี่ยนะครับ นี่นะครับตัวนี้เคยเห็นนะครับ นี่ ตัวนี้อันตรายสำหรับการเอาชีวิตรอดนะครับ ผู้ชมดูสาราลูก เห็นดินยงเยงไหมครับผมเป็นคน ถุมเองนะครับไอเนี่ยทำให้ระเบิดนะครับ ก็จะมีอีกสองตัวมีตัวอันตรายตัวหนึ่ง นี่นะครับ ชื่อว่ายงนะครับ ดูหน้ามัน ดูอย่าเอ้ยดิ คอยดูดูควันอ่ะแปลงควันบ้างไหมเนี่ยไม่ค่อยแปลงควันเลยเตียวเลย ต่อไปตัวนี้นะครับ ดู นี่เป็นตัวผู้หญิงนะครับ นี่โอเคดูกัน มีของพิเศษอย่างหนึ่งก็เรียกว่าไม้นะครับมันจะเป็นไม้นะครับอยู่ในกลุ่มดาบนะครับ อ่าไหนเนี่ยก็จะเป็นไม้นะครับ ไม้ตัวนี้สามารถใช้สองตัวได้นะครับสำหรับตัวนี้ ให้มันอ่านั่งก็จะเป็นแบบนี้ อีกตัวนึงก็เหมือนกันนะครับเราก็เอามาตั้งบนลำโพงนะครับ อ่า มันก็ยังยืนอยู่นี้นะครับจะเป็นเหมือนจริงมากนะครับ ก็ใช้ได้แค่สองตัวนะครับไม้นี้เป็นอาหารนะครับโอ้โห โอเคนะครับถ้าผู้ชมชอบก็เรื่องเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรต่างๆ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเค ได้เวลาแล้วนะครับทุกคน ได้เวลาแล้วนะครับทุกคน ค่อยเจอกันใหม่ หมดนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เออเออเออ